สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟี่ได้รวบรวมเครื่องสำอางเกาหลีนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้รอบนี้ค่ะ เป็นของใหม่แกะกล่อง บอกเลยว่าจับกระเป๋าตังเอาไว้ให้แน่นนะคะ เพราะของแต่ละอย่างเนี่ยน่าซื้อน่าตำมากๆเลยเอาละสิอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าลุคนี้นะฟี่ใช้อะไรในการแต่งนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยฟี่แต่งแบบลุค warm tone เนาะมารอบนี้ค่ะฟี่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลุค cool tone กันบ้างงั้นเราไปดูไอเทมต่างๆกันเลยค่ะ ที่ฟี่เอามาแต่งลุคในวันนี้ ตัวแรกนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เพื่อปรับสภาพสีผิวของฟี่ให้มีความขาวอมชมพูมากขึ้น ให้หน้าดูผ่องนะคะ นั่นก็คือ Espoir Peach Skin Fitting Base ค่ะ ตัวเนี้ยนะปรับสภาพสีผิวได้ดีมาก บอกเลยว่าความรู้สึกของฟี่นะไม่แตกต่างกับตัว Control เลอจองเลยค่ะ แต่มาในราคาที่ถูกกว่า 3-4 เท่าเลย ฟี่ซื้อมาเนี่ยในราคาประมาณ 400-500 กว่าบาทนะคะ คุ้มค่ามาก แถมยังมีสารกันแดดที่สูงมากๆเลยค่ะ SPF 41 PA บวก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  แต่ทางเนี้ยฟี่ไม่ได้แนะนำว่าให้ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวแทนครีมกันแดดนะ แค่อยากให้เอามาเสริมกัน ด้วยความที่แดดทุกวันนี้มันร้อนแรงมากๆเลยค่ะ ยิ่งเราใช้เครื่องสำอางที่มีสารกันแดด มันก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันได้ดียิ่งขึ้น ถ้าใครไม่อยากให้ฝ้ากระถามหาก่อนวัยอันควร แนะนำเลยค่ะพวกผลิตภัณฑ์ที่มีสารกันแดด เนื้อสัมผัสของเขานะคะ ไม่ได้เหนียวแล้วก็ไม่ได้ข้นจนเกินไป เกลี่ยง่าย blend ง่ายติดผิวดีค่ะ สีก็จะมีความชมพูส้มๆตุ่นๆนะคะ ปรับสภาพสีผิวขาวเหลืองอย่างฟี่นะคะ ได้ดีมากๆเลย ความรู้สึกส่วนตัวของฟี่นะแอบคุมมันเล็กน้อยค่ะ คือฟี่เนี่ยเป็นคนผิวแห้ง ลงตัวนี้ไปค่ะฟี่รู้สึกว่าตรงช่วงที่ผิวผสมของฟี่ตรง T-zone นะคะ เกิดน้ำมันขึ้นได้ช้า แต่ทั้งนี้ตรงช่วงที่ผิวแห้งหรือผิวปกติตรงหน้าแก้มอะค่ะ รู้สึกว่ามันพอดีทั้งนี้ก็ควรจะต้องลงบำรุงเตรียมผิวก่อนอย่างที่ฟี่ได้บอกเสมอนะคะ ว่าก่อนที่เราจะแต่งหน้าผิวเราต้องมีความอิ่มน้ำมีความเย็น มันถึงจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยยึดเกาะติดผิวกันได้ดี ฟี่ก็พยายามไปหาตัวตายตัวแทนของเลอจองมานะคะ เนื่องจากหลายคนก็บอกว่าราคาสูงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ tone up บ่อยๆ ก็กลัวว่าถ้าซื้อมาแล้วจะใช้ได้ไม่คุ้มนะคะ ดังนั้นใครมองหาตัวตายตัวแทนอยู่ มุ่งไปหาที่ตัว Espoir ได้เลยค่ะ ในเรื่องของการโฮให้ผิวของเราผ่องนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หน้าผ่องยังไงตั้งแต่เช้า ตอนเย็นก็ยังดูสวยสดใสแบบนั้นค่ะ ตัวนี้ก่อนใช้นะคะ ต้องเขย่าให้ดีก่อนนะ สีเขามีความเป็นชมพูส้มตุ่นๆ เดิมค่ะ เน้นลงไปตรงช่วงบริเวณกลางหน้า วันนี้พี่ก็จะแต่งออกแนว cool tone นะคะ ดังนั้นการ tone up ผิวก็คือสำคัญมาก ปาดปาดไปก่อนและที่สำคัญค่ะตบ tap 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 ขอด้วย นี่คือการลงรอบแรกนะคะ อุปกรณ์ในการลงคอนซีลเลอร์แล้วก็รองพื้นนะคะ หลักๆเลยที่ฟี่จะใช้ blend ใช้เกลี่ยนั่นก็คือ puff cushion ค่ะ ตัวที่ฟี่ใช้ค่ะเป็นของเปียค่ะ มันช่วย blend คอนซีลเลอร์ blend รองพื้นได้ง่ายมาก ตบๆๆแป๊บเดียวค่ะ เกลี่ยกระจายทั่วหน้าไม่ต้องใช้แรงเยอะด้วย เนื้อสัมผัสของเขาค่ะมีความเด้งๆหนึบๆนะ พอมันตกลงไปที่ผิวอะค่ะ มันทำให้รองพื้นคอนซีลเลอร์เนี่ยยึดติดกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนฟี่ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าการใช้ puff cushion หรือว่าใช้มือเนี่ยมันจะไม่เข้าไปตอบโจทย์ในเรื่องของการใส่รองพื้นคอนซีลเลอร์เข้าไปในรูขุมขน ดังนั้นฟี่จะแนะนำเป็นแปรงแต่งหน้าค่ะ แปรงแต่งหน้าที่ฟี่แนะนำนะคะ เป็นของฟิลลิมิลิค่ะ สังเกตไหมคะว่าลักษณะแปรงเนี่ยคล้ายกับของ Rare Beauty เลยนะคะ ก็คงจะได้ inspire มาจากตัว Rare Beauty นะ แต่ทั้งนี้ตัวนี้ราคาประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ เอามาใช้ตรงช่วงที่เรามีรูขุมขนได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญนะ ไม่บาดผิวขนนุ่มมาก ชอบสุดๆเลยค่ะ มันมีความเป็นหน้าตัดตรงนี้แล้วมันเข้ากับรูปหน้าเราได้ดีมากเลยค่ะ ยังมีขายอยู่ใน Shopee นะ รีบไปตามก่อนที่จะหมดค่ะหลังจากที่ลง base makeup แล้วนะคะ เนื่องด้วยว่าช่วงเนี่ยฟี่มีรอยดำรอยแดงจากสิวเยอะขึ้นนะคะ ฟี่ก็เลยจะใช้คอนซีลเลอร์ก่อนลงรองพื้นค่ะ โดยคอนซีลเลอร์ที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ยี่ห้อดังเลยแล้วก็ราคาน่ารัก นั่นก็คือ The Saem Cover Perfection Fixealer ค่ะ มีความชมพูนัวๆตุ่นๆ ถ้าเทียบกับตัว packaging เก่านะคะ แม้จะเป็นสีดำ เดี๋ยวฟี่ swatch สีให้ดูค่ะอันนี้คือรุ่นใหม่นะคะ สีเบอร์ 1.5 อันนี้คือรุ่นเก่าสีเบอร์ 1.25 ค่ะ และอันนี้คือรุ่นเก่าสีเบอร์ 02 ประสิทธิภาพในการปกปิดนะคะ ตัว The Saem รุ่นใหม่เนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ 70-80% เลยนะ ถ้าเกิดว่าบิวลงอีกรอบก็น่าจะเพิ่ม coverage แต่ส่วนตัวฟี่รู้สึกว่าแค่นี้ก็ยังพอละค่ะ หลังจากนั้นฟี่จะใช้คอนซีลเลอร์ The Saem นะคะ ลงตรงช่วงบริเวณใต้ตาค่ะ คือถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าของเขา ถ้าลงตรงบริเวณใต้ตามันจะแอบแห้งไปสักนิดนึง ต้องลงบำรุงใต้ตาให้ดีๆ หรือเป็นคนที่ใต้ตาไม่ได้มีปัญหาเยอะนะคะ แต่ฟี่รู้สึกว่ารุ่นใหม่เนี่ยเขาจะทำเนื้อให้มันมีความนุ่ม มีความชุ่มชื้นขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนตัวฟี่รู้สึกว่ารุ่นใหม่ก็เหมาะสำหรับการลงใต้ตาด้วยนะ แต่เนื้อ pigment ก็คือไม่ได้น้อยไปกว่ารุ่นแรกเลยนะคะ ถ้าถามส่วนตัวฟี่ชอบรุ่นใหม่มากกว่า มันเหมือนเขาไปกวนเนื้อมาใหม่ โดยใช้ความเข้มข้นเดิม แต่ว่าเนื้อสัมผัสดีขึ้นค่ะ มันเหมือนมีเวลาให้เรา blend ไม่ได้แห้งติดผิวไปเลยทันที วิธีการใช้แปรงกับคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะฟี่จะ warm เนื้อคอนซีลเลอร์ก่อนให้มีความอุ่น นำแปรงมาแตะเนื้อคอนซีลเลอร์แล้วก็เอาเนื้อออก คือเราใช้เนื้อของคอนซีลเลอร์เนี่ยแค่เล็กน้อยจริงๆค่ะ ไม่ได้ใช้จำนวนมากนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ช่างแต่งหน้าเกาหลีเนี่ย ก็จะชอบแต่งให้กับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปเพราะเขาจะเต้นเยอะเนาะ ระหว่างวันนะคะฟี่จะมีรูขุมขนกว้างตรงนี้เล็กน้อย ดังนั้นฟี่ก็จะ อุดลงไปค่ะใครที่มีรูขุมขนหลุมสิวอะไรพวกนี้นะ การใช้แปรงจะเข้ามาตอบโจทย์ สังเกตเวลาฟี่ tap นะฟี่จะค่อยๆ tap แบบขยับมือไปทีละ1มิล จะไม่แบบอย่างนี้อย่างนี้ เพราะการทำแบบนี้ค่ะจะทำให้ได้สีที่มันสเปะสปาไม่นวลเนียน เพราะมันไกลกันเกินไป ดังนั้นเวลาฟี่ขยับอะค่ะฟี่จะขยับใกล้ๆกันเนี่ยแบบนี้นะ นี่ก็คืองานผิวนะคะ หลังจากที่ลง base แล้วก็ลงคอนซีลเลอร์ไปแล้ว ถ้าถามความรู้สึกฟี่นะคะ หลังจากที่ใช้ตัวรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าแล้วมันมีความแตกต่างยังไงกันบ้าง ฟี่รู้สึกว่าตัวรุ่นใหม่เนี่ยการปกปิดทำได้ดีเหมือนรุ่นเก่า แต่เนื้อสัมผัสอะค่ะดีขึ้นมาก ไม่แห้งเท่ากับตัวรุ่นเก่านะฟี่รู้สึกว่ารุ่นเก่าเนี่ยถ้าเราใช้ตรงบริเวณใต้ตาค่ะ มันจะแห้ง crack ง่าย ด้วยความที่ฟี่เนี่ยเป็นสาววัยเลข3แล้วนะคะ มันก็อาจจะทำให้รู้สึกตรงใต้ตาเนี่ยแห้งตึงไปนิดนึง ส่วนตรงช่วงบริเวณรอยสิวอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีความแห้งขุยลอกเนี่ย มันจะไปเกาะได้ง่ายกว่า แต่ตัวรุ่นใหม่อะค่ะ เหมือนเขาไปกวนเนื้อมาให้มีความชุ่มชื่นมากขึ้น ลงตรงบริเวณใต้ตาเรารู้สึกไม่แห้งตึง ลงตรงช่วงบริเวณที่เป็นสิว โอกาสในการเกาะตรงบริเวณรอยสิวอะค่ะ ก็น้อยลง แต่ไม่ใช่ว่าไม่ติดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครหน้าแห้งมากๆ มันก็ยังเกาะอยู่ แต่ทั้งนี้เนื้อสัมผัสมันดีขึ้นจริงๆค่ะ และ coverage ก็ทำได้ดีเหมือนเดิม เนื้อเนี่ยปกปิดแต่ก็ไม่ได้หนาเตอะนะคะ เพราะฉะนั้นจะลงที่ใต้ตาหรือลงปกปิดรอยก็ทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรองพื้นของ Dear Dahlia รุ่น Skin Paradise Sheer Silk Foundation ตัวที่ฟี่ได้มานะคะเป็นไซส์ทดลอง ราคาน่ารักมากแค่100เดียวเท่านั้น บอกเลยว่าตัวเนี้ยฟี่โดนตกมาจากบล็อกเกอร์แล้วก็ช่างแต่งหน้าท่านอื่นค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติในการปกปิดปานกลางค่ะ ตอนสัมผัสแรกที่ลงไปที่ผิวเนี่ยมันจะดูมีความ matte แต่พอเซ็ตตัวแล้วเนี่ยค่ะเขาจะให้ผิวดู glow สวยเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญรู้สึกเบาสบายหน้ามากๆ แต่ข้อเสียของตัวนี้นิดนึงนะเท่าที่ฟี่ได้ลองใช้นะคะ ไม่รู้ว่ากับตัวขวดเต็มๆของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนกันไหมก็คือ ตอนที่บีบออกมาเนื้อของเขาอะค่ะ จะมีความแยกตัวกันก็คือมีความเป็นน้ำแล้วก็ความเป็นสีอะค่ะ แนะนำให้ warm ก่อนเพื่อที่จะกวนให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันก่อนที่เราจะใช้ลงบนผิวนะคะ บีบออกมาเนื้อเขาจะค่อนข้างเหลวนะคะแล้วก็มีความแยกชั้นกันดังนั้นพี่แนะนำให้ warm ก่อน นี่คือสี FW3 นะคะ เหมาะสำหรับผิวขาวเหลือง ฟี่ก็จะลงตรงช่วงบริเวณที่หนาเหมือนเดิมนะคะ ใช้คู่กันกับ puff cushion ค่ะ เน้นลงตรงที่หนา พี่จะพยายามเลี่ยงตรงใต้ตาแล้วก็จมูกอะไรพวกนี้แล้วนะ เพราะว่าเราใช้คอนซีลเลอร์อะไรไปแล้ว ไม่งั้นมันจะหนักหน้าเกินไปค่ะ เอา finish รอบแรกให้ดูเปรียบเทียบกันค่ะ นี่คือข้างที่ลงรองพื้นแล้วก็ข้างที่ลงแค่คอนซีลเลอร์กับ base นะคะ ผิวมีความเป็น glass skin มากๆ เห็นไหมเล่นแสงแบบนัวๆ สวยๆ ทีนี้ต่อไปนะคะเรามาแต่งตากันดีกว่า palette แต่งตาที่ฟี่จะพูดถึงนะคะ มีด้วยกัน 2 palette ค่ะ นั่นก็คือ Espoir Pillow Peach กับ Mude Muse Moment ค่ะ ตัว Espoir นะคะฟี่ได้ทำคลิปรีวิวแยกเอาไว้ ไว้ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ส่วน palette ที่ฟี่ใช้แต่งในวันนี้นะคะ เป็นของ Mude ค่ะ Charm Moment Eyeshadow Palette สีเบอร์ 02 Muse Moment เป็นโทนสีที่มีความเป็น Cool Tone นะคะ Muted Summer แล้วก็มีความ slightly เป็น Winter ค่ะ ตัวโทนสีเนี่ยจะมีความเป็นชมพูอมม่วงอมเทานะคะ ส่วนตัว glitter จะมีความเปล่งประกายสีเหมือนมีความเป็นแบบออโรราตามฉบับสไตล์เกาหลีค่ะ แต่ทางนี้เนื้อสีเขาจะโปร่งนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบ pigment แน่นๆนะคะ พี่ก็จะแนะนำให้ใช้อายแชโดว์ของฝรั่งมากกว่าค่ะ ทีนี้ส่วนอุปกรณ์ในการแต่งตานะคะ นอกจากอายแชโดว์พี่จะหยิบรวมๆมาให้ทุกคนดูก่อนค่ะ นี่นะคะ 2 อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวทำถุงใต้ตานะคะ Dolly Eye ของยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีค่ะ เดี๋ยวฟี่จะขึ้น IG ของเขาให้ทุกคนดูนะคะ ในแท่งหนึ่งนะคะจะมี 2 หัวค่ะ ด้านเล็กตรงนี้นะคะ จะเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเป็นเหมือนสี shimmer สีที่ฟี่มีนะคะเป็นสีเบอร์ 01 Nothing ค่ะ จริงๆแล้วจะมีความออก warm เนาะดังนั้นพี่จะไม่ได้ใช้โทนสี shimmer ของเขา แต่จะใช้ตัวคอนซีลเลอร์ค่ะ ทาตรงบริเวณ Dolly Eyes ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะฟี่จะไม่ได้burn ตัวไม้จิ้มฟัน เพื่อเอามาดัดขนตาค่ะ แต่ฟี่จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ของ Picasso ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่ามันมีความเป็นซี่แปรงเผากับไฟแช็กนะคะ แล้วก็เอามาหวี ไม่ว่าจะเป็นหวีขนตาหรือว่าหวีคิ้วนะคะ ก็จะเรียงเส้นสวยเลยค่ะ เป็นไอเทมเด็ดที่ขาดไม่ได้เลย ส่วนมาสคาร่าที่ฟี่จะใช้ในวันนี้นะคะ ทั้งปัดขนตาบนและก็ขนตาล่าง นั่นก็คือของ Clio Q Lash ค่ะ ตัวลูกรักของช่างแต่งหน้าเกาหลีหลายคนมากๆเลยค่ะทั้งๆจริงๆตัวนี้มัน launch ออกมานานมากแล้วประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะแต่ถ้าดูช่างแต่งหน้าเกาหลีเขาก็ยังใช้ตัวนี้กันอยู่นะคะมันราคาน่ารักเรียงเส้นขนตาได้สวยมากแล้วก็ไม่เป็นแพนด้าให้ความยาวกำลังดี volume กำลังสวยนะคะ
พี่จะใช้สี Mellow Fox ตัวนี้นะคะทาทั่วเปลือกตาค่ะเพื่อปรับสภาพผิวตรงเปลือกตา หลังจากนั้นพี่จะใช้สองสีนี้ผสมกันค่ะเคาะก่อนสักนิดนึงนะคะ เขาจะเป็นฝุ่นฟุ้งที่ละเอียดมากเลยนะแล้วก็ทาครึ่งกลางตาค่ะแล้วก็ blend blend ลากออกมาให้ตาดูยาวขึ้นนะคะ ชอบความอายแชโดว์เกาหลีคือสีมันฟุ้งนุ่มละมุน blend ง่ายนะคะแต่สีเขาก็จะไม่ได้ pigment แน่นเท่ากับของฝรั่งนะแต่มันก็เข้ากับลุคการแต่งหน้าแบบสไตล์เกาหลีพี่จะลงทับอีกรอบหนึ่งนะคะ ชิดชิดโคนขนตา พี่จะใช้สีนี้ ทาชิดชิดโคนขนตาค่ะ blend ให้เข้ากับสีที่สองเล็กน้อยนะคะ แต่สีเดิมนะคะเชื่อมตรงหางก็ลากยาวไปเชื่อมตรงสามเหลี่ยมมุมตาเล็กน้อยตรงที่มันเป็นมุมอะค่ะมันจะเข้าซอกเข้าซอยได้ยากต้องใช้แปรงจากนั้นนะคะพี่จะใช้แปรง blend สีนัว แต่สองสีนี้นะคะนัวทับไปหน่อย หลังจากนั้นค่อยๆวาดนะคะไล่ลงไป พี่จะใช้แปรงค่ะ tap tap blend blend สีหลังจากนั้นค่ะพี่จะใช้สีชมพู shimmer ตรงนี้นะคะแต่สีเนื้อเนื้อเล็กน้อยค่ะตรงช่วงบริเวณถุงใต้ตาค่ะ พี่จะใช้สีน้ำตาลตรงนี้ แล้วก็ contour ถุงใต้ตาค่ะ ใช้แรงเบาๆนะคะ แล้วก็ที่เหลือๆติดแปรงค่ะเน้นตรงช่วง ข้างใต้สามเหลี่ยม หลังจากนั้นฟี่จะไปกรีดอายไลเนอร์แล้วเดี๋ยวเรามานัวอายไลเนอร์กันค่ะ หลังจากนั้นฟี่จะใช้สีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะคะกับแปรงแบนๆบอกเลยว่า pigment สีน้ำตาลเข้มของใน palette นี้ค่ะดีมากเลยนะเพราะตอนแรกฟี่ไม่ได้ expect เลยค่ะว่ามันจะสามารถนัวอายไลเนอร์ได้นะคะ แล้วก็ตรงขอบตาล่างนะคะพี่จะไม่ได้ให้เขาบรรจบกันนะเพื่อทำให้ตาฟี่ดูโตขึ้นค่ะหลังจากนั้นพี่จะดัดขนตาแล้วก็เดี๋ยวมาปัดขนตากันค่ะ พอมันเรียงเส้นสวยมันช่วยนำร่องเราในการจับช่อขนตานะคะ ใช้คู่กับไฟแช็กค่ะเผารน หลังจากนั้นฟี่จะ finish การแต่งตาโดยการใช้ glitter shimmer ค่ะ ฟี่จะใช้สีนี้นะคะ ทาขอบตาล่าง ไล่ไปตรงช่วงที่เราวาดถุงใต้ตาเลยค่ะ แต้มตรง เปลือกตาบน ใช้นิ้วเกลี่ยๆหลังจากนั้นพี่จะใช้ glitter จากตรงนี้นะคะ การแต่งตาก็เสร็จแล้วค่ะ
ทีนี้นะคะตัวช่วยในการเขียนคิ้วค่ะ เดี๋ยวฟี่จะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูรวมๆก่อน วันนี้ก็จะมีด้วยกัน 3 ตัวค่ะ เรามาดูตัวแรกกันก่อน ตัวแรกนะคะจะเป็น Skin Food Choco Eyebrow Powder Cake สีเบอร์ 01 Grey Khaki Black ค่ะ เป็นโทนสีที่มีความน้ำตาลเทานะคะ เหมาะสำหรับกับการที่จะเอามาแต่งลุค cool tone มากๆเลย สีติดดี blend ง่ายค่ะ ไม่เข้มจนเกินไป สามารถทำให้คิ้วของเราฟุ้งสไตล์เกาหลีได้ง่าย ทีนี้นะคะดินสอเขียนคิ้วตัวที่ฟี่จะใช้ค่ะเป็นของตัวโรแมนนะคะ Eyebrow Pencil สีที่ฟี่ได้มานะคะเป็นสี C1 Classic Grey ค่ะ มีความเป็นสีเทา ส่วนมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะฟี่จะใช้เป็นของ Benefit 24 Hour Brow Setter นะคะ ตัวนี้ฟี่ก็เห็นช่างแต่งหน้าเกาหลีใช้กันบ่อยอยู่เหมือนกัน ในการที่จะเซตขนคิ้วให้ตั้งดูเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้พี่ก็ใช้ปัดด้วยเนาะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยกับของแบรนด์ Benefit เขาเด่นเขาดังอยู่แล้วนะคะ กับเรื่องคิ้ว ทีนี้นะคะแป้งที่ฟี่จะใช้เซตผิวแล้วก็ช่วยปรับสภาพสีผิวของฟี่นะให้ลดความเหลืองเข้าไปอีกนะคะ นั่นก็คือแป้ง Eglips Glow Powder Pact ค่ะ สีของเขาจะมีความแบบอมชมพูนะคะ มันจะช่วยปรับสภาพสีผิว แล้วก็ทำให้ผิวไม่ดู matte จนเกินไป แต่ทั้งนี้ก็ไม่ทำให้ดูมันเยอะ ฟี่จะใช้เซตตรงช่วงบริเวณใต้ตา ตรงช่วงสันจมูกหน้าผากค่ะ คือจริงๆเหมือนเอามาทำเป็นไฮไลท์แต่ต้องการที่จะเซตตัวรองพื้นนะคะ ส่วนตรงช่วงบริเวณกรอบหน้าจมูกอะไรพวกนี้นะคะ พี่จะไม่ได้ใช้แป้งค่ะ แต่พี่จะใช้เป็นตัว contour โดยตัว contour ที่พี่จะใช้นะคะ เป็นของ Etude Contour Powder ค่ะสีเบอร์ 01 Creator เป็นโทนสีที่มีความ neutral มากๆค่ะ คือไม่น้ำตาลจนเกินไป แล้วก็ไม่เทาจนเกินไป ใครนะคะที่อยากได้ contour ที่ไม่อุ่นจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ติ่งเทาจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ของ Etude แบบช่างแต่งหน้าเกาหลีเกือบทุกคนเลยนะตอนนี้ใช้กันเยอะมากแล้วดูสีที่ให้มาสิคะคือเยอะมากไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใช้หมดนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ปัดแก้มกันค่ะปัดแก้มที่ฟี่เลือกใช้นะก็จะใช้เป็นสีที่ช่วยตัดเม็ดสีเหลืองบนใบหน้าของฟี่ด้วยค่ะนั่นก็คือของ Pia Lash Blush เบอร์ 01 Cherry Blossom พอเอามาปัดลงที่หน้าโดยเฉพาะตรงช่วงบริเวณกลางหน้ามันทำให้หน้าพุ่งผ่องสวยมากๆแล้วก็ช่วยลดความเหลืองของผิวลงไปเล่นสีที่มันมีความอมชมพูเทาได้สวยยิ่งขึ้นค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ blush on ของฝรั่งอะค่ะ pigment สีเขาจะแน่นมากเราเอามานัวก็จะดูเข้มไปค่ะไม่เหมาะ นอกจากนี้นะคะตรงช่วงบริเวณโพรงแก้มไปจนถึงช่วงสันโหนกนะคะฟี่จะใช้สีจากในตลับอายแชโดว์ค่ะอย่างที่บอกว่า pigment ของเกาหลีเนี่ยโดยเฉพาะตัวอายแชโดว์เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำสีแน่นเขาจะทำให้มันมีความโปร่งนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะเอามาลงเป็น blush on ได้ก็ดีนะคะบางทีเราไม่รู้เนาะว่าจะเลือกสีปัดแก้มยังไงให้เข้ากับอายแชโดว์ที่เราลงไปค่ะเราก็ใช้จากในตัว palette ได้เลยแต่ทั้งนี้ต้องดู pigment สีด้วยนะคะถ้าเกิด pigment สีแน่นจนเกินไปฟี่ก็ไม่แนะนำแต่ด้วยความที่ pigment สีมูดตรงนี้ค่ะเขานุ่มละมุนมากเอามาลงปัดแก้มได้สวยเลยฟี่ก็จะเลือกใช้กับแปรงที่มีขนาดหัวเล็กอันนี้เป็นแปรงปัดแก้มของจองสมุนค่ะ ก็เอามาวนสีกันหน่อยค่ะแล้วก็ ค่อยๆทับนะ สีแบบนุ่มไม่เป็นปื้นเลยค่ะ ต่อไปนะคะลิปที่ฟี่จะใช้ค่ะมีด้วยกันทั้งหมด3ตัวค่ะนั่นก็คือของ 3CE เปียแล้วก็ Etude ค่ะ สีแรกที่ฟี่จะใช้นะคะฟี่จะใช้ 3CE สี Hazy Rose ค่ะทาเป็นสีเบจไปก่อน หลังจากทาลิปนะคะฟี่จะใช้แปรง blend ลิปของ Peripera ค่ะ ตัวแปรงจะ blend ทำให้ลิปฟุ้งสวยเลยนะคะ ฟี่จะ ombre ข้างในนะคะโดยการใช้สีของ Pia Lash Powder Lipstick และจะใช้ Etude Tint สีเบอร์ PK 003 ค่ะ เกลี่ยนิดนึง ไม่ต้องเม้มปากนะคะ เนี่ยสีสวยมาก ชอบมากเลยค่ะ มันเข้ากับ Mood and Tone ลุคนี้สุดๆ และไอเทมสุดท้ายที่ฟี่จะพูดถึงค่ะ นั่นก็คือ Glint Stick Highlighter ค่ะ ตัวนี้แบบเพิ่มความฉ่ำวาวให้กับผิวดูแบบสวยผู้ดีมาก นี่นะเอามาวนนี่ค่ะ ผิวมันดูแบบเป็นกระเบื้องสวยมาก คือถ้าใครผิวแห้งนะคะฟี่แนะนำตัวนี้เลยเพื่อเหมือนแบบเติมความอิ่มน้ำให้กับผิว แต่ถ้าเกิดว่าใครผิวมันยังไงก็ควรจะต้องดูสภาพอากาศที่เราจะไปนะคะ ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์เนื้อครีม highlighter แบบนี้ค่ะ คนที่มีรูขุมขนใช้ได้สบายใจนะ แล้วตัว shimmer ตัวนี้ไม่ได้เป็นกากค่ะ มันจะดูมีความแบบละมุนไปกับผิวสวยมากๆเลย ส่วนตัวแล้วฟี่ชอบการใช้ตัว stick highlighter ค่ะ แต่ก็จะไม่ใช้ในวันที่ร้อนเยิ้มมาก เพราะบางทีความฉ่ำกับความเยิ้มเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่เท่านั้นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นใครที่ผิวมันผิวผสมค่อนไปทางมันต้องระวัง แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็ไม่ชอบใช้ไฮไลท์ที่มันมีความเป็นเนื้อแป้งตัวนี้ค่ะ เนี่ยมันจะให้ผิวเล่นแสงแบบนี้ แล้วแบบถ้าใครชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนาะ story TikTok นะคะ บอกเลยว่าตัวเนี้ยขึ้นกล้องสวยสุดๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับมหากาพย์การรีวิวป้ายยาเครื่องสำอางเกาหลีที่ฟี่ได้รวบรวมมาให้ทุกคนนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วเนาะ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมคะ ถูกใจตัวไหนเป็นพิเศษบ้างไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฟี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้ ไว้ยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย